อุ้ย <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การไลฟ์สดนะครับทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่นะฮะท่านเห็นหุ่นนี้ เป็นตัวแทนของบัวขาวบัญชาเมฆเลยนะฮะเนี่ย หลายท่านคงจำกันได้นะฮะบัวขาวนะฮะถ้าพูดถึงบัวขาวก็คือ นักมวยชื่อเสียงระดับโลกนะฮะเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์แล้วก็จุดที่ผมมายืนอยู่ตรงนี้ก็คือที่บ้านของบัวขาวฮะที่นี่บ้านเกิดบัวขาว บ้านสองหนองนะฮะทราบกันไหมฮะบ้านสองหนองบ้านสองหนองนะครับในพื้นที่ของตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับนี่คือ แลนด์มาร์คแหล่งท่องเที่ยวนะฮะเป็นชุมชนโอท็อปนวัดวิถี นะครับบ้านสองหนองหมู่ที่สี่ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่นี่ก็คือบ้านเกิดของอ้ายบัวขาวนะครับพี่บัวขาว เนี่ยนะฮะ เมื่อกี้ได้เห็นหุ่นแล้วนะฮะผมกำลังจะเทียบมวยดูนะฮะนี่เป็นหุ่นของ พี่บัวขาวนะฮะเนี่ยบัวขาวตัวจริงไปอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะ นะครับวันนี้พาทุกท่านครับมาชมบรรยากาศสวยงามที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วนะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็นจุดพื้นที่ของ บ้านสองหนองครับที่นี่บ้านสองหนองนะครับที่นี่ก็จะมีความสวยงามตามธรรมชาติก็คือท่านสามารถที่จะมาเยี่ยมชม จุดพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะมาเช็คอินที่นี่ได้มีแพริมน้ำนะฮะแล้วก็สามารถที่จะล่องเรือชมลำห้วยนะครับในพื้นที่ของบ้านสองหนองตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์นะครับ บรรยากาศในช่วงเย็นวันนี้ อากาศค่อนข้างดีเลยนะครับนี่ถ้าเผื่อว่าท่านใดมีโอกาสมาท่องเที่ยวที่อำเภอสำโรงทาบนะฮะก็อย่าลืมแวะมา ในจุดพื้นที่ของบ้านสองหนองตำบลเกาะแก้วแห่งนี้นะครับ นะวันนี้ตระเวนเลยครับลงพื้นที่มาหลายจุดด้วยกัน เริ่มตั้งแต่พื้นที่ของอำเภอสังขะนะฮะสังขะเราไปดู ความสวยงามของ ทุ่งดอกทานตะวันนะฮะแล้วก็ดอกไม้นานาชนิดที่อำเภอสังขะมาแล้วนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ทีมข่าวเราก็ลงพื้นที่มาดูบรรยากาศสวยงามนะครับในพื้นที่ของตำบล เกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ที่นี่ก็มี แพนะฮะจัดทำเป็นแพ เพื่อบริการนักท่องเที่ยว ที่สามารถมาเที่ยวชมที่นี่กันได้นะครับ นี่นะฮะ บรรยากาศสวยงามนะครับที่อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ นะฮะเนี่ยท่านเห็น ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ แพบ้านสองหนองนะฮะ ซึ่งก็จะคล้ายๆกับแพหลายแห่งในจังหวัดสุรินทร์ที่มีการจัดทำแบบนี้ขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นที่ ห้วยระไซนะครับพื้นที่ของบ้านสวายตำบลสวายอำเภอเมืองสุรินทร์หรือจะเป็นที่ทะเลสาบทุ่งกุลานะฮะก็จะมีบรรยากาศแบบนี้ เช่นเดียวกันนะครับที่อำเภอ สำโรงทาบนะฮะในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วนะครับนี่ ถ้ามองไปไกลๆนู่นนะฮะก็เป็น พื้นที่ของบ้านเกาะแก้วนะครับมองมาฝั่งนี้ก็เป็นจุดของบ้านสองหนอง นะฮะตรงนี้คือบ้านสองหนองบ้านของอ้ายบัวขาวนะพี่บัวขาวบัญชาเมฆนะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นชุมชนโอท็อปนวัดวิถีที่มีการส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ พี่น้องประชาชนในพื้นที่ตลอดจนจังหวัดใกล้เคียงแล้วก็ นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาเที่ยวชมบรรยากาศ ภายในพื้นที่แห่งนี้กันได้นะฮะก็ถือว่าเป็นบรรยากาศธรรมชาติที่อยากจะเชิญชวนทุกคนได้มาเห็นนะฮะได้มาสัมผัสบรรยากาศธรรมชาติที่นี่กันนะครับ นี่นะฮะก็จะเห็นแพ มีการจัดทำเป็นแพหลากหลายเลยนะครับ นี่นะฮะ มีแพมีเรือให้นักท่องเที่ยวได้ ลงเล่นน้ำชมบรรยากาศสวยงาม ริมอ่างเก็บน้ำ บ้านเกาะแก้วแห่งนี้นะครับ นี่นะฮะ สวัสดีนะครับคุณหนึ่งนุช วาหะมงคลสวัสดีค่ะนะฮะ เสียงชัดภาพชัดเจนครับพี่อิทนะฮะ <laughs> คนเดินดินคนเดินดินนะฮะสวัสดีครับขอบคุณมากครับที่ ติดตามรับชมนะฮะกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเรื่องราวดีๆบ้านเราครับวันนี้มาที่ บ้านสองหนองนะฮะบ้านของพี่บัวขาวบัญชาเมฆนะ นะครับเรามาดูบรรยากาศ แพริมน้ำนะฮะที่จัดทำขึ้นมาเพื่อบริการนักท่องเที่ยวนะครับเนี่ยท่านมาเที่ยวบรรยากาศที่ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบนะฮะสามารถที่จะมา รับประทานอาหารเย็นรับประทานอาหารกลางวัน ด้วย บรรยากาศชิลๆณแห่งนี้กันได้นะครับ นี่นะฮะแพตอนนี้มีการจัดทำขึ้นมาเตรียมความพร้อมสำหรับรองรับนักท่องเที่ยวนะครับถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นร้อยกว่าหลังได้นะฮะแพที่จัดทำขึ้นมานะครับนี่มีการจัดทำเป็น นำเสื้อชูชีพนะครับเพื่อมาบริการสำหรับผู้ที่มาเที่ยวชมด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยสำหรับคนที่จะไปลงเล่นน้ำนะครับ นะวันนี้มาออเดิร์ฟก่อนนะ <laughs> วันที่ สิบแปด สิบเก้า นี้นะครับเราจะ เชิญ สื่อมวลชนจังหวัดสุรินทร์เครือข่ายประชาสัมพันธ์ครับลงพื้นที่มาที่นี่แหละครับวันที่ สิบแปด นี้นะฮะมาดูพื้นที่แล้ว นะครับมาดูพื้นที่แล้วที่ บ้านเกาะแก้วพัฒนานะครับ ซึ่งวันนั้นบรรดาพี่น้องสื่อมวลชนก็จะมานอนโฮมสเตย์ นะฮะเราก็จะได้มาเที่ยวชมบรรยากาศสวยงามที่นี่นะครับ นะนี่คือบรรยากาศริมหนองน้ำ อ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วพัฒนาครับ อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสความสวยงามของ จังหวัดสุรินทร์นะครับเนี่ยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดมาด้วยครับสวัสดีครับเนี่ยบอกว่าเชิญมาเที่ยวกันนะคะโฮมสเตย์ที่นี่กิจกรรมเยอะเลยนะฮะมาดูฝูงกาออกหากินในยามเช้าแล้วก็มากินกุ้งแม่น้ำตัวโตๆนะฮะไข่เค็มสมุนไพรผักพืชพืชผักอินทรีย์นะเนี่ยน่าสนใจมากนะฮะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์นะครับนางสาวสมธิดาจากเกรงก็ เชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศ สถานที่ท่องเที่ยวนะฮะตอนนี้สถานการณ์โควิดพื้นที่สุรินทร์ของเราก็คลี่คลายแล้วนะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เราก็ยังคงดำเนินชีวิตในแนวทาง New Normal นะครับชีวิตวิถีใหม่ที่เรายังคงต้องมีการสวมหมวกอนามัยขออภัยสวมแมสนะฮะสวมหน้ากากอนามัยนะครับแล้วก็ยังคงต้องมีการตรวจคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะฮะเพื่อความปลอดภัย นะครับแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่นะครับในส่วนของสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสุรินทร์ของเรานั้นมีหลายแห่งที่น่าสนใจที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสมาเที่ยวชมกันนะครับ หลายคนบอกว่า จุดที่มาอยู่นี้อยู่ตรงไหนนะครับก็เป็น ถ้าหากว่าท่านเดินทางสาย สุรินทร์ไปศรีสะเกษนะฮะเส้นทางสองสองหกนะครับออกจากตัวจังหวัดสุรินทร์ผ่านอำเภอศรีขอรภูมินะครับแล้วก็มาถึงแยกอำเภอสำโรงทาบนะฮะแล้วก็จะมีป้ายบอกเส้นทางมาบ้านเกาะแก้วป้ายบอกเส้นทางมาอำเภอปรางกู่ศรีสะเกษนะฮะท่านเลี้ยวขวามาได้เลยนะครับพอถึงสี่แยกไฟแดง ที่สองนะฮะเลี้ยวขวามานะครับแล้วก็จากจุดสี่แยกสำโรงทาบนะครับมาถึงที่นี่ระยะทางประมาณสิบกิโลเมตรนะฮะผมประมาณการน่าจะประมาณสิบกิโลเมตรนะครับก็สามารถที่จะเดินทางมาผ่านเส้นทางบ้านเกาะแก้วแล้วก็มาถึงบ้านสองหนองใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีนะฮะขับมาสบายๆเลยนะครับเป็นเส้นทางนี้นะครับท่านก็มาสัมผัส ธรรมชาติความสวยงาม ในพื้นที่ของอ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วนะครับแล้วก็มาเที่ยวชมแพ มารับประทานอาหารนะครับที่นี่กันได้นะฮะเนี่ยขออนุญาตเดินลงแพแล้วนะฮะตอนนี้นี่เป็นแพริมน้ำที่จัดสร้างขึ้นมาเพื่อบริการนักท่องเที่ยวนะครับที่สามารถมา เที่ยวชมมาดู ธรรมชาติที่สวยงามณพื้นที่ของอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ของเรากันได้นะครับ แพก็ถ้าดูด้วยสายตาเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณ ร้อยกว่าได้นะร้อยกว่าหลังร้อยกว่าแพ นะครับเนี่ย ก็จะมีนักท่องเที่ยวมี วัยรุ่นนะฮะเนี่ยพากันมานั่งรับประทานอาหารมาร้องเพลงสัมผัสบรรยากาศตอนเย็นๆนะฮะที่บริเวณ อ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วนะบรรยากาศตอนเช้าก็จะสวยงามนะฮะก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งตอนเช้านี้มาชมพระอาทิตย์ขึ้นในยามเช้าได้นะฮะในช่วงเช้านะครับหรือจะมาช่วงเย็นนะฮะช่วงเย็นแบบนี้ก็มานั่งชิลๆบรรยากาศที่ แพ ริมอ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วแห่งนี้กันได้นะฮะเนี่ย น้ำถึงแม้ว่าอาจจะไม่ใสนักนะฮะเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ฝนเพิ่งตกลงมานะครับก็เลยทำให้น้ำค่อนข้างขุ่นหน่อยแต่ก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะนะฮะมีร่ม ชูชีพไว้บริการนะฮะ นี่นะครับ คุณบุญชอบสมนาคครับบอกว่าชมจากชลบุรีคนสำโรงทาบบ้านอาวุธนี่นะฮะสวัสดีครับนะฮะคิดถึงบ้านไหมครับ <laughs> นะเนี่ยวันนี้ทีมงานเราลงพื้นที่มาที่ อ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วนะฮะจุดที่อยู่ตรงนี้ก็คือบ้านสองหนองครับบ้านสองหนองหรือว่าบ้านของอ้ายบัวขาวนะฮะพี่บัวขาวบัญชาเมฆ เนี่ยนะท่านก็ ตอนนี้คุณบัวขาวก็ ไปเปิดค่ายมวยอยู่ที่เชียงใหม่นะฮะแต่ถ้ามาที่นี่ก็ยังมี เวทีมวยให้ได้เห็นให้ไปเช็คอินได้ไปถ่ายภาพกันได้นะ นะครับเนี่ย สวัสดีทุกคนเลยครับที่กำลังเข้ามาติดตามรับชมการไลฟ์สดครับทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดสุรินทร์แล้วก็ผ่านทางช่อง YouTube Channel ของนักข่าวสุรินทร์ด้วยนะครับหลายท่านกำลังติดตามรับชมกันนะทักทายเขาเข้ามานะครับแล้วก็เชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสความสวยงามบรรยากาศร่มรื่นนะฮะเย็นสบายณ ริมอ่างเก็บน้ำนะฮะที่พื้นที่ของตำบลเกาะแก้วแห่งนี้นะครับเนี่ยมองไปไกลๆนู่นนะฮะก็เป็นศาลารับเสด็จนะฮะ ตอน ในช่วงที่ สมเด็จสมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินลงพื้นที่มาติดตามโครงการ ทางนี้มีผลผู้คนรักกันนะฮะนี่โครงการในพระราชดำริของพระองค์ท่านนะฮะก็มีการส่งเสริมในพื้นที่ตรงนี้นะครับให้เกษตรกรได้มีการปลูก พืชผักผลไม้นะครับเพื่อสร้างแหล่งอาหารที่ปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ นี่นะฮะเป็นบรรยากาศริมน้ำที่ อ่างเก็บน้ำเกาะแก้วนะฮะ ในช่วงเย็นวันนี้นักท่องเที่ยวก็เห็นบอกว่าเป็นวันหยุดนี่ก็มากันตั้งแต่ช่วงกลางวันละนะตอนนี้ก็เริ่มเบาบางลงนะอาจจะมีนักท่องเที่ยวที่ยังคงมาดื่มด่ำบรรยากาศสัมผัสบรรยากาศในช่วงยามเย็นอยู่นะครับแต่ก็ไม่มากนักนะครับ นี่นะฮะก็อยากให้ทุกคนที่มาสัมผัสนะครับแหล่งท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับนอกจากจะไปเยี่ยมชมที่ทะเลสาบ ทุ่งกุลานะครับในพื้นที่ของอำเภอชุมพลบุรีหรือจะไปที่ห้วยละไซนะฮะห้วยละไซในพื้นที่ของตำบลสวายอำเภอเมืองสุรินทร์แล้วนะครับที่อำเภอสำโรงทาบนะฮะ อำเภอสำโรงทาบที่อ่างเก็บน้ำ บ้านเกาะแก้วก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นอีกจุดหนึ่งที่ น่าสนใจนะครับที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสบรรยากาศสวยงามนะฮะท่านอาจจะมาในช่วงเช้าหรือจะมารับประทานอาหารกลางวัน หรือจะมาในช่วงเย็นนะก็บรรยากาศสวยงามนะมาพักผ่อนหย่อนใจ มา สัมผัสมา สนับสนุนนะครับพี่น้องที่มาเปิดแพนะฮะให้บริการนักท่องเที่ยวณสถานที่แห่งนี้กันได้นะครับ สวัสดีทุกท่านเลยครับที่ติดตามรับชมกันนะฮะกดไลค์กดแชร์ครับเรื่องราวดีๆของจังหวัดสุรินทร์ของเรา นะครับนี่เป็นจุดหนึ่ง นะที่ จัดทำขึ้นมาเพื่อบริการนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมกันที่นี่นะครับแล้วก็มีอาหารการกิน ไว้บริการนะฮะเนี่ยท่านที่ชอบเมนูอาหารประเภทปลานะฮะปลาแม่น้ำหรือจะเป็นกุ้งนะหรือจะเป็น อาหารตามธรรมชาตินะครับเนี่ย แพทุกแห่งนะมีอยู่หลายเจ้าที่นี่ก็พร้อมที่จะบริการพี่น้อง นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมกันได้นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนนะครับทุกท่านได้มาสัมผัสความสวยงามตามธรรมชาติในพื้นที่ของตำบลเกาะแก้วนะครับจุดที่เราลงมาไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ก็คือ จุดบ้านสองหนองครับบ้านสองหนอง ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์นะครับนี่ให้ท่านได้เห็นแพ นะครับแพที่ จัดทำขึ้นมาเพื่อบริการพี่น้องนักท่องเที่ยวที่ ได้มาเที่ยวชมกันนะครับกดไลค์กดแชร์ครับเรื่องราวดีๆของจังหวัดสุรินทร์นะครับเพื่อให้ ทุกคนได้รู้ว่าสุรินทร์ของเรานั้นมีแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจที่ไหนกันบ้างนะครับนี่ขอบคุณทุกท่านเลยนะฮะกดไลค์กดแชร์แล้วก็ร่วมคอมเมนต์ร่วม แนะนำเรื่องราวดีๆกันที่นี่นะฮะ นะครับในช่วงเย็นวันนี้ประมาณ สี่ห้าโมงเย็นนี่แดดร่มลมตกนะฮะ มาสัมผัสบรรยากาศความสวยงามที่นี่กันได้นะเนี่ย เนี่ยมีเปิดเพลงให้ฟังด้วยนะ <laughs> นี่นะฮะ เนี่ยมี ชุดเครื่องเสียงให้ได้ชมได้ฟังเพลงเพราะๆนะนักดนตรีมาร้องเพลงสดๆเลยใช่ไหมครับเนี่ยโอ้โหไหนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย อ่าไหนมือกีตาร์โชว์หน่อยโชว์สักเพลงหน่อยเห็นไหม มาเล่นสดๆให้ได้ชมกันเลยนะครับเนี่ยที่ รำ บริเวณ แพนะเนี่ยแพ นะฮะเดี๋ยวจะโชว์ฟังเพลงสดๆจากนักร้องเราวันนี้นะฮะเนี่ยมา ชมธรรมชาติบรรยากาศที่สวยงามริมน้ำแล้วนะฮะยังจะได้ฟังนักร้องมาร้องเพลงสดๆให้ได้ฟังด้วย นะฮะนี่ <laughs> นะครับอ่า อ่านี่นะฮะมือกีตาร์ของเรา ครับอ่ายิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยนี่สุดหล่อเลยนะฮะ สุดหล่อเลย อืม อืม อ่า อ่าโชว์เลยครับโชว์เลย อ่านะฮะเรามาฟังนักร้อง โชว์เพลงเพราะๆให้ได้ฟังกันนะฮะ อืมแนะนำตัวด้วยครับ
สวัสดีครับพวกเราสเบงวาไรตี้ครับผมจากศรีขอรภูมิครับ
โอเค ครับ
ลูกหลานเจ้าของร้าน <laughs> วันนี้เดินทางมาช่วยพี่ชายนะครับ แล้วก็มีคนในพื้นที่ต้อนรับอาจารย์มืดด้วยแล้วกันครับ เป็นอาจารย์เมื่อก่อนก็สังกัด ค่ายดังในสุรินทร์ครับจากทีมงานค่ายไพโรจน์ซาว
ครับอืม
<laughs> แวะมากับพวกเราด้วย กับบรรยากาศแบบนี้แล้วกันนะครับต้อนรับทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ ไม่ใหม่ฮะเก่าแล้วแต่ว่ายังไม่ค่อยมีโอกาสได้เปิดเผยเท่าไหร่
<laughs> อ่า
ต้อนรับด้วยแล้วกันนะครับผม ฟังเพลงเก่าๆแล้วกันครับผมในช่วงนี้ หนึ่งพันกิโล
อ๋อ
จากกทม มีตำนานเล่าขานเนื้อเนื้อ หญิงสาว รูปงามน้ำหนึ่ง ที่เขาคิดถึงและยังรักมันคง อยู่ที่เกาะแก้ว <laughs> สำโรงทาบครับ ดังทะเล ผู้ขับภาษาย ที่มีความหมายคือเราอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ มีเพียงตัวฉัน เป็นเพียงเรื่องบ้านที่ทนฝน แดดลมนั่งรอเธอที่สมิลา รอนานแล้ว พระอภัยก็ไม่มา มีคน นคนนี้เข้ามาหา มีความรัก ที่เธอก็กลับมา นั้นจะคอย เหลือเพียงตัวฉัน ที่สมบางมา ที่อยู่ท่ามกลาง ของหมู่เกาะแก้ว ถ้าภัยไม่มา ถ้าภัยยังไม่มา อยู่ที่สมิลา ต้องอยู่อีกร้อยปี อีกร้อยปีพันปีหมื่นปี จะอยู่ตรงนี้ อยู่เป็นตำนาน ว่าโอ้ ว่าเออเออเออ จะรอเธอตรงนี้อยู่แสนนาน
ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับได้ฟังเพลงเพราะๆนะฮะริม
กับบรรยากาศบ้านเราแล้วกันครับอำเภอสำโรง
น่าจะเรียกได้ว่าเป็นบรรยากาศริมหาดนะ
นะฮะวันนี้
<laughs> เหมือนกับริมหาดเลยฮะบรรยากาศเย็นๆ
ขอบคุณแพรแสงจันทร์ด้วยแล้วกันครับพี่ชายที่น่ารักเหมือนเดิมครับ
ในช่วง เย็นๆนะฮะเนี่ย
วันนี้พวกเราแวะเวียน
บรรยากาศยามเย็นวันนี้นะฮะ
มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาซ้อม
ที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านเกาะแก้วนะฮะตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ เนี่ยมีนักร้องมาร้องเพลงสดๆให้ได้ฟังนะฮะ ท่านสามารถมาชิลๆบรรยากาศยามเย็น ได้นะฮะหรือจะมาช่วงเช้าช่วงกลางวันที่นี่พร้อมต้อนรับทุกท่านมาเยือนนะครับที่นี่คือบ้านสองหนองครับบ้านสองหนองตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับห่างจากอำเภอสำโรงทาบนะฮะเส้นทางจากสำโรงทาบไปปรางกู่ศรีสะเกษประมาณ สิบกิโลเมตรเท่านั้นนะฮะเดินทางไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงที่นี่นะฮะก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสธรรมชาติที่สวยงามในพื้นที่ของอำเภอสำโรงทาบแล้วก็มาเลือกซื้อมาอุดหนุนนะฮะพี่น้องที่เป็นชาวบ้านที่มาทำอาชีพในเรื่องของการค้าขายหรือว่าการเปิดแพเพื่อบริการนักท่องเที่ยวที่นี่กันได้นะครับเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อเป็นการช่วยชุมชนบ้านเรานะครับนี่นะฮะกดไลค์กดแชร์ครับแชร์เรื่องราวดีๆของสุรินทร์บ้านเราให้รู้จัก เพิ่มขึ้นต่อไปนะครับวันนี้ขอบคุณ ทุกท่านที่ติดตามรับชมนะฮะมา กดไลค์กดแชร์นะฮะมา เที่ยวชมบรรยากาศสวยงามที่นี่กันได้นะฮะในพื้นที่ของอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ของเรานะฮะ นะฮะ ครับเนี่ย คือบรรยากาศที่เราอยากจะให้ ให้ให้ทุกคนให้ทุกคนได้มา สัมผัสกันนะฮะเนี่ย เนี่ยนะฮะ เห็นไหมมีเพลงขับกล่อมด้วยนะฮะ มีเพลงขับกล่อมด้วยเนี่ยนะตอนนี้ท่านผู้ใหญ่มาอยู่กับผมสวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับอ่าขออนุญาตได้แนะนำตัวแล้วก็แนะนำเรื่องราวดีๆที่นี่ให้พี่น้องประชาชนที่กำลังติดตามรับชมกันไลฟ์สดได้ทราบด้วยครับว่าที่บ้านหนองสองหนองของเราเนี่ยมีอะไรเด่นๆบ้างครับ
ตอนนี้ก็ เราก็มีแพนะครับเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมา นั่งบรรยากาศที่เย็นๆนะครับแล้วก็รับประทานอาหารนะครับ แล้วก็มีแพรองรับนักท่องเที่ยวมากมายนะครับ
อืม
หลายหลังด้วยกันที่จะรองรับนักท่องเที่ยวได้นะครับเป็น
ครับ
ร้อยคนร้อยท่านนะครับ
ครับที่นี่คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวของบ้านสองหนองนะฮะท่านผู้ใหญ่ครับแพเรามีประมาณสักกี่หลังฮะจากพื้นที่ตรงนี้
ครับ ตอนนี้ ประมาณสามสิบห้าหลังแล้วครับ
สามสิบห้าหลังสามารถรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ประมาณ สามสี่ร้อยคนได้ครับ
โอ้สามสี่ร้อยคนมาได้ที่นี่
ครับ
นะครับมีเงื่อนไขอย่างไรบ้างครับมาเที่ยวที่นี่มานั่งแพคิดค่าใช้จ่ายแบบไหนยังไงครับแนะนำหน่อย
ตอนนี้เพราะว่า ก็คิด หัวละยี่สิบบาทต่อชั่วโมงครับผม
ครับอ๋อหัวละยี่สิบบาทต่อชั่วโมง
ครับ
นะครับบริการแพ
แล้วก็มีบริการเสื้อชูชีพให้ฟรีครับ
อ๋อ ครับนอกจากจะมาทานอาหารมานั่งแพแล้ว สามารถนั่งเรือชมบรรยากาศที่นี่ได้ไหม
ได้ครับ
ครับเรามีเรือบริการด้วย
มีเรือบริการครับ
ครับเป็นเรือแบบไหนฮะ
เรือแบบเรือธรรมธรรมดาที่ ชุมชนเราใช้หาปลาครับ
อ๋อเป็น
เป็นเรือแบบสีพายครับ
เป็นเรือพาย
เรือพายครับผม
อ๋อเรือพายสามารถนั่งเรือชมได้
ครับ
ไม่ใช่แบบสปีดโบ๊ทอ๋อไม่ใช่แบบนั้นเนาะ
ไม่ใช่ครับ ครับ
นะเป็นเรือพายเที่ยวชมบรรยากาศธรรมชาติที่นี่นะฮะมีปลาเยอะไหมฮะที่นี่
ครับ ปลานะครับ ก็เยอะอยู่นะครับทางกรมประมงก็ปล่อยทุกปีครับมีกุ้งก้ามกรามนะครับ
ปลาธรรมชาติเนาะ ครับผม อืม
ก็ บางช่วงก็ได้มา
อืม
ประกอบอาหารนะครับ
ครับ
บางช่วงก็มีปลาบางช่วงก็มี
มีกุ้งด้วยเห็นว่างั้น
กุ้งครับกุ้งก้ามกรามครับกุ้งแม่น้ำครับเป็นกุ้งธรรมชาติครับที่จะ
กุ้งแม่น้ำ อ๋อ ครับผม ครับ
รับประทานนะครับอย่างอร่อยอร่อย
อ่า
แต่ว่าช่วงนี้นะครับเป็นบางช่วงที่หาได้
ครับ
นะครับ
อืม
บางบางช่วงก็หาไม่ได้ครับผม
ครับผมนะฮะมาที่บ้านสองหนองนอกจากจะมาดูบรรยากาศที่ริมอ่างเก็บน้ำเกาะแก้วที่นี่แล้วไปชมอะไรได้บ้างครับมีอะไรดีๆที่นี่บ้าง
ก็มี ศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับในหมู่บ้านของเราก็มี เวทีมวยนะครับซึ่ง
เวทีมวย
มี นักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังในประเทศไทยของเรานะครับก็อยู่บ้านทรงหนองของเรานะครับก็คือ คุณบัวขาวบัญชาเมฆครับผม
ระดับโลกเลยนะพี่บัวขาว
ครับ
<laughs> แล้วมาจะเจอพี่บัวขาวไหมครับเนี่ย
แล้วแต่ใครจะ ดวงดีที่มาเจอนะครับเพราะว่า
อ๋อดวงดี แล้วแต่จังหวะใช่ไหม
นานๆจะกลับมาบ้านทีหนึ่งนะครับผม
ครับอืมมาซ้อมมวยที่นี่ได้ไหม
แล้วก็ ครับ ซ้อมมวยได้ครับซ้อมมวยได้แล้วก็มี
มาซ้อมมวยได้ ครับ
ชมบ้านไม้นะครับของคุณบัวขาวนะครับตอนนี้ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับยังอีกประมาณ
ครับ อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม
ครับครับผมนอกจากนั้นครับท่านผู้ใหญ่ครับมีอะไรที่จะแนะนำอีกครับ นอกจากบ้านของบัวขาวเวทีมวยมีอะไรไหมครับเห็นธรรมชาติสวยงามของ ทุ่งนากำลังทำนาปลังด้วยสวยงามมากเลย
อ่าครับตอนนี้ใน หมู่บ้านของเรานะครับในตำบลเกาะแก้วมีทำนาปลังได้ อยู่ สี่ห้า หมู่บ้านนะครับซึ่งกำลังสวยงามนะครับช่วงนี้กำลังปล่อยน้ำมารอบแรกนะครับข้าวก็กำลังสวยนะครับ
ครับ อืม ครับ
ส่วนโซนอีกโซนหนึ่งปล่อยรอบแรกตั้งแต่เดือนมกราต้นเดือนมกราก็ ข้าว สุดยอดเลยครับปีนี้ครับผม
ครับเอาละครับสุดท้ายเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาสัมผัสวิถีบ้านเราที่นี่หน่อยครับ
ครับผมฉะนั้นก็ขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับที่อาจจะมาเที่ยวชมบรรยากาศ ที่เย็นๆนั่งแพ แบบสบายใจนะครับท่านใดสนใจก็ เชิญครับที่ แพริมน้ำบ้านสองหนองครับผมขอขอบคุณครับ
ครับ ครับเชิญชวนเป็นภาษากุยหน่อยนะ
ก็เชิญนุมิเซมไซนะครับที่จิงเจ้ากะกาวแพโซสองหนองนะครับก็ขอเชิญนะครับบรรยากาศแงดๆช่วง คลายร้อนนะครับช่วงนี้ก็จิงบืนมุดนากระเตาแล้วเตยกระเตาก็ฉะนั้นก็ได้สนใจก็เจ้าทิวก็เชิญทิว ที่ริมแพโซสองหนองของเราครับผม
ครับนี่ท่านผู้ใหญ่เชิญชวนเป็นภาษากุยนะภาษาสวยภาษากุยบ้านเราเลยนะมาเที่ยวกันครับมาเที่ยวกันครับท่าน
ครับ
พี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์หรือจะเป็นชาวจังหวัดใกล้เคียงเนาะศรีสะเกษ
ครับผมครับ
บุรีรัมย์มากันได้หมดเลยจังหวัดใกล้เคียงเดินทางมาไม่ไกลนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนักท่องเที่ยวนะครับท่านจะอยู่พื้นที่จังหวัดไหนมีโอกาสมาสุรินทร์แวะมาท่องเที่ยวที่สำโรงทาบมาที่บ้านสองหนองนะฮะหรือว่าบ้านของอ้ายบัวขาวนะฮะพี่บัวขาวบัญชาเมฆ
บ้านสองหนอง ครับ บ้านของคุณบัวขาว
นัก คุณบัวขาวนะฮะซึ่งเป็นนักมวยระดับโลกเลยนะฮะนี่ที่นี่บ้านเกิดของพี่บัวขาวอยู่ที่นี่นะครับ
ครับผม
เอาละครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันไลฟ์สดทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดแล้วก็ทางช่อง YouTube Channel นักข่าวสุรินทร์นะฮะก็ขออนุญาตยุติการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะฮะเชิญชวนทุกท่านได้มาสัมผัสความงดงามตามธรรมชาติในพื้นที่ของ บ้านสองหนองตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์มา สัมผัสวิถีชาวบ้านมากินปลามากินปูมากิน กุ้งเนาะ <laughs> มาชมบรรยากาศสวยงามที่นี่กันได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะที่นี่พร้อมรองรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวชมแล้วก็มาพักผ่อนหย่อนใจมาพักโฮมสเตย์ที่นี่กันได้นะครับเอาละครับลาทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับขอบคุณที่ติดตามรับชมกันสวัสดีครับ
ครับ